โอ้ย ผักชีเป็นดอกไปแล้ว กินบ่ทัน เอาหอมป้อมไหม โอ้ย ผักอีตู่ เอาไปใส่ป่นมะเขือ กระเทียม กระเทียมพี่น้อง คือว่ากระเทียมน้อย กระเทียมมัน มันน้อย ตัวสิเผ็ดจ้ะ ปอกมะเขือ บ่สุกคักปานใด ปอกเรียบร้อยพี่น้องมะเขือ สิป่น เสียงกระปูไต่ในพวกพวกนะ เสียงอีปูไต่ เห็นมันเห็นเขาเจ้าป่นน่ะเขาเจ้าเอาเขาเจ้าจี้ตอนปลาแดกใส่น้ำเบิ่งสิสิจี้ตอนปลาแดกใส่น้ำก่อน เห็นบ่เห็นบ่ กระปู จี้ตอนปลาแดกตอนปลาร้าใส่ อ้ายจักสิกะ ใส่เยอะๆใส่หลายๆสิใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> กินแล้วก็คอแห้งกินน้ำหลาย ปลาร้านำจักหน่อยพอใส่ตอนสุกไปได้เลยใส่หน่อยหนึ่ง หอมบัว แล้วก็ใบผักอีตู่ อันเห็นเขาเจ้าใส่ว่าซั่นนะ ผักอีตู่ใส่จักหน่อยพี่น้องกินแกล้มเอาก็ได้ ชิมชิมแซ่บเลยเด้โอเคแล้วโอเคแล้วแซ่บแล้วแซ่บเลยพี่น้องเรียบร้อยใบผักอีตูใบแมงลักห้วยหนาใบเอาใส่ใบผักอีตูเลยแซ่บๆพี่น้องใบผักอันอันนี้ใบแมงลักเอาใส่นะแซ่บๆเด้อหอมเข้ากันเลยงวกหน้างวกหลังงวกหน้างวกหลังได้มาเสร็จแล้วบัดนี้บ่ได้สอพระพระชนีว่าสบายดีสุขุสุคนมาพ้อกันยามเช้ามื้อนี้จักวันยังพี่น้องมื้อนี้นะวันเสาร์ประมาณแปดโมงครึ่งพี่น้องเพิ่นลงคลิปแรกก็ประมาณเก้าโมงนี่แหละสบายดีสุขุสุคนพี่น้องมาเด้อวันนี้มาพบกับพวกกันนาตาลีคาเฟ่ขนาดใครเป็นครั้งก็มีสิพามากินอันปิ้งมะเขือแล้วก็มาป่นพี่น้องป่นใส่ใบผักอีตูใบแมงลักแซ่บแซ่บพี่น้องบ่ลองอันคันบ่ลองบ่ฮู้พี่น้องแซ่บแท้แซ่บว่าแซ่บคักแซ่บโพพู้นแซ่บอีหลีรอเด้อพี่น้องหอมแดงมามามาต้วยนำกันจักบาทสองบาทพี่น้องแซ่บไปไปขออนุญาตเด้ออันประตูเลื่อนมันจากอันรีโมทเบิดผ่านแล้วมันจะมาตกจริงขออนุญาตชี้มันอันอันนี้ก่อนมันแซ่บเลยเสียดายว่างวันนี้ก่อนไม่เห็นดอกแซ่บแซ่บมันแซ่บแล้วเสียดายพี่น้องบ่อยากทิ้งอ๋อทุนอันนี้หัวมันดอกคือยาวโคโลอยู่พี่น้องเอาไว้ก่อนอันนะอืมเขานั่งดีจะล่มผัด มะถั่วเก็บใหม่ๆคุณแม่เก็บมาบางใดเนี่ย เออลืมเอิ้น มาเด้อบ่าวขุนดอนสาวหอมแดง สาวกี้ บ่าวจอด เบิดจักผู้จุคนน่ะที่นางบ่จักชื่อก็เอิ้นคือกันฮ้องคือกันยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนพี่น้องมากินนำกันเด้อป่นมะเขือ ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆเป็นข้างปลาเด็กไว้นะ เบาสะเดาหวาน มาเด้อ ลืม เอิ้น เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยมากินนำกันทุกผู้ทุกคน บ่องบ่คุยพี่น้องเอิ้นเบิด แม่องแม่คุย เชียงไก่คุกควกแล้วกับปู เดี๋ยวที่มีเมนูกับปูอีก พระอีตู เบิ้ง เวลาก็ไวๆเนาะ เพื่อที่ป่นเพื่อยังแล้วนะไปปลาดังแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอืม ข้ามข่าวใหญ่ ข้าวเหนียวลมพัด มื้อนี้เอาหลายๆนาทีเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนป่นน่ะก็ไม่เวลาก็เบิดไปเลย โอ้ บังนะ อืม ฮะ ถ้าพระเจ้าเขามาพาเข้านาง เบิ่ง งอยน่ะมาที่มาเต้นสิ ผ้าอันอันนี้ผ้าเข่า ได้ไกลไปแล้ว เทียบคัก อืม ผักหอมป้อมก็จะออกดอกกินบ่ทัน โอ้ยจะบรรลุนี่นะ หนาวเย็น เอ็ดประเดก นัวนัว อาหารบ้านนอกเฮากินหลายก็ กินก็คือก็บ่ได้เบื่อก็คือเก่าแซ่บคือเก่า นัวคือเก่าพี่น้อง ลมที่พัดที่เผานางเด้เย็นบ่เลยพี่น้องเอ้ยลมบ่ ลมแฮงๆบ้านนางนะ อยู่ไสก็แฮงกันแหละเนาะลม อัดไว้ก่อนพี่น้องมันลมลมเป่า มื้อนี้นาตาลีก็ไปอันไปเป็นศรัทธานำเขาเจ้าอันเฮ็ดบุญในบ้านในบ้านเฮานี่แหละเพิ่นน่ะไผอยากเป็นศรัทธาก็มาโมมาทานอันเฮ็ดเฮ็ดศาลาโรงธรรมเฮ็ดอันศาลาโรงธรรมหยังว่าบ่เป็นเด็กเส้นเด็กเส้นหนึ่งมุงหลังคานะเส้นหนึ่งครับเงินบาทก็ประมาณร้อยบาทพี่น้องจักจะเลียมือจะจะกินผักทำบุญมาแล้วก็ดีใจอืมหาใบผักอีตูเบิดแล้วบัดนี้สิสดอันนั้นมันมันคุยยากสดเอาสดบ่แซ่บกว่าคุยส่วนปลาแดกจักพี่ยังอื่นอันหนึ่งนะเพิ่นก็ติดตามดีๆได้ชื่อเพิ่นชนชนชนนิชาซะบ่ชื่อเพิ่นน่ะเว้าบ่ถูกขอโทษขออภัยเด้อคุณพี่มาเด้อมากินนำกันเด้ออะอือผักอีตู่แซ่บพี่มันเย็นก็ช่างมันดอกเข้ากับข้าแขวแขวเงิงนี่คักขนาด ทั้งกินทั้งไล่ไข่ไปนำ อืม อืม แซ่บๆ โอ้ยเปื้อนมือทิ้งนะ มะเขือก็บ่ได้แก่นะพอดี ไปถามเขาเจ้าว่า มะเขือน่ะบ่ได้แก่ใส่กระตามาว่าบ่ได้แก่ นั่นเรางง คำว่าแก่ก็คือว่าใส่รถแก่มาบ่แม่นบ่จัก อืม ก้างปลาแดก อืม เปิด เปิดสปอตไลท์แล้วพี่น้องทั้งพวก สิบแปดองศามาแล้ว อากาศก็นัวๆในกินครับเฮากินนะ โอ้ยกระปัดพีไปแล้ว พีพังไปแล้ว มันต้น เด็ดส่ง อันนี้ลาบกับเป็ดนะพี่น้อง ลาบใส่ผักบัวหัวหอมลาบคือปลานี่กับเป็ด มุกแล้วก็มาลาบ แห้งเด้อ ในพี่น้องจะได้กระฝากบรรยากาศไว้ที่นี่ก่อนนะพี่น้องบรรยากาศหนาวๆอย่าลืมติดตามกันชั่วโมงหน้าต่อไปพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางพนางมีกำลังใจต่อไปนะพี่น้องพนางมีเหือมีเฮง อ่าไปนำกัน เด็ดซอง เจ้าสบายดีสวัสดีจ้า เดี๋ยวมัน